เสร็จแล้วก็มาแช่น้ำปูนสักพัก ให้ ไม่ให้มันเละให้มันแข็งกรอบ น้ำเดือดแล้ว ก็เอามะละกอไปต้มก่อน อย่าสิเข้าไปนะ แล้วก็ต้มมะละกอให้มันสุกพอใสๆแล้วก็ตัก ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาล วันนี้ไม่มีน้ำตาลขาวก็ใส่น้ำตาลแดงก็ได้ น้ำมันพดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป จะใส่น้ำตาลแดง ก็คน คนให้น้ำตาลมันละลาย เสร็จแล้วก็จะเอามะละกอที่พักไว้ลงไปใส่น้ำตาลเลย สุกแล้วก็ประมาณนี้